วันนี้วันเกิดหนูก็บอกเขาพร้อมเลยบอก
โอเคนะครับ วันนี้ หลังจากลาบเป็ดแล้ววันนี้คลิปนี้ก็จะทำอ่ำเป็ด
ไปทำอะไรมา
อ่ำเป็ด
อุปกรณ์
อ่ำเป็ดก็คือใส่เลือด อันนี้ลาบสุกเสร็จแล้ว เราจะคั้นเลือดนะครับ เลือดที่มาจะเป็นก้อนเราก็ใช้ใบตะไคร้คั้นเลยนะครับ คั้นใบตะไคร้นะครับ คั้นให้แตกครับ ให้เลือดแตก ขออนุญาตนะครับ มือล้างแล้วนะ มือล้างแล้วนะ สะอาดมากเลยนะครับ มือไม่ได้ไปจับอะไรเนี่ย คั้นให้เลือดแตกนะครับ โอ้ ขออนุญาตนะครับ เปื้อนมาก
ไปคั้นข้างนอกไหม
ต้องค่อยๆคั้นนะครับ นะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ได้อยู่ได้อยู่ แตกนะครับ
นั่งกินกับน้องงาน
ค่อยๆคั้นไปนะครับ เราจะไม่เอาเลือดเทลงไปเลยนะบางคนทำอ่ำเป็ดก็ หลังจากลาบเป็ดเสร็จแล้วก็เทเลือดลงไป ไม่นะครับ สูตรนี้เราจะไม่ เทลงไปนะครับ เราจะ ทำให้ดู
โอ้ยนั่งอยู่ปะโถญี่ปุ่นก็กลัวก็กันวิทย์ก็กล้วยหอม
นะครับ หลังจากเสร็จแล้ว ก็จะได้เลือดอย่างนี้ เราก็จะเปิดฝาหม้อ เปิดฝาหม้อ เปิดฝาหม้อขึ้นมาน้ำเดือดๆครับ ตักเลือดประมาณนี้เราก็จะใส่1 ต่อ 1นะครับ น่าจะประมาณสัก3 ช้อนนะครับ
มันน้ำตกเลยเนาะ มันน้ำตกไหมพ่อ
เห็นไหมครับ เลือดที่ได้ยังแดงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าโดนน้ำร้อนนะครับ เดือดบุดๆๆเลยนะครับ ทีนี้ก็มาตักลงครับ ตักลงเสลาบที่เราทำไว้ ลงเสลาบที่เราทำไว้
อ่ำเลือดเป็ดบ่
ก็จะเป็นอ่ำเลือดนะครับอ่ำเป็ดนะครับ
ได้2 จานเหรอคะ
ก็มันเหลืออยู่แต่ว่าเราทำแค่2 จานนะครับขออนุญาตนะครับทำแค่2 จาน
อุ้ยทำไมเอาไปใส่
ขอสาระแหน่หน่อยนิตยาขอสาระแหน่มาโรย
พ่อไปล้างมือก่อนไหม
นี่ครับ
อะไรนิตยาเหรอถ้าเรียกนิตยาเหรอสารแหน่เลยนะ
เอาอันนี้เอาสาระแหน่ลงหน่อยนะครับ นี่ก็จะเป็น
ทำไมตอนสารแหน่ต้องเรียกหนูด้วย
เอาอันนี้ลงนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับโรยหอมเจียวเหมือนเดิมนะครับโรยอันนี้เหมือนเดิม เหมือนเดิมนะครับ พริก เหมือนเดิมนะครับ
น้องเฮ็ดหยังเอื้อยอีกแล้วน้องเอื้อยที่ให้อีกแล้ว
ประมาณนี้นะครับ ก็ สามารถที่จะกินได้ อันนี้เราเรียกว่าอ่ำเป็ด นะครับ เคล็ดลับก็คือ เอาเลือดแล้วก็น้ำร้อนนะครับ น้ำต้มเป็ด ก็เสร็จแล้วครับ เลือดสุกเลยนะครับ เพราะว่าเราคั้นแล้วก็ เลือดก็ไม่ใช่ว่าเอาดิบๆมันจะสุกเลย ก็พร้อมรับประทานนะครับ มือก็โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่ำเป็ดนะคะ
อ่ำเป็ด อันนี้เป็นสูตรพิเศษนะครับ